อุ้ย
มันนะครับ นอแบบง่ายเลย นี่ครับ
อุ้ย
อุ้ย
คุณนะอู้นอนนี่ครับ คุณนะอุ้ย
อุ้ย
นอนสีทองเลยครับผม
แมน หวานหวานนะครับแนวนี้ นะครับ ข้าวขาวเลยครับ ครับ นี่จะหนอกบวชไหมเนาะมันนี่ สวัสดีครับเหมือนเหนียวพวงฝากกับสองบาทเช่นเคยครับ ในท่ามกลางปลาหน้าใหม่นะครับพี่น้องครับ
ครับผมสวัสดีย่ำเช้าๆในปลาหน่อใหม่ครับผม
แมนครับ
ทึบๆครับ
กสิบว่าเจ้าแล้วครับสวยเติบแล้วครับพี่น้อง
แมนครับสวยเติบแล้วครับประมาณเที่ยงแล้วครับตอนนี้
แมนครับผม
ครับพี่กาได้บ้ามื้อนี้
พิกัดเก่าพิกัดเดิมของเราครับอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่ของเราเก่าครับผม
ปลาเก่าปลาเดิมครับผมปลาหน่อใหม่
มาพอแล้วครับพี่น้องหนองงามๆเลยครับนี่ นี่ หนอขึ้นใหม่ก็มีครับหลายหลาย
โอ้หนองามแห้งครับผม
แมน
หมดหลายเนาะ
จักหวานบ่หวานแล้วเนาะ นี่นะครับ งามเลย งามนะครับ นะครับ นี่ครับน้องงามๆนะครับ
หน่อใหญ่แห้งครับผม
นี่
อ้วนๆอวบๆเลย
แมนครับ ครับ นี่จะหน่ออวบๆไหมเนาะมันนี่
ครับน้องนึง
ข้าวขาวเลยครับ นอนงามๆครับ
นอนสีทองเลยครับผม
แมน หวานหวานนะครับแนวนี้ นะครับ
อ่ะแล่นลงไป
สี่สี่เปล่า
สักหนอเบา
สองนอครับ
มันออกนอขนเนาะ
แมนครับ
ค่ายด้วยครับแต่ว่าหวานหวานครับผม
หวานหวานกรอบๆเนาะ หมดจะหลายหลายครับ จักหวานบ่หวานนะพี่น้องเลย
โอ้นอนนี่ครับ ดูนะโอ้ย
นี่ไงอุ้ย
นออวบแห้งครับผม
แม่นสามน้องกับแกงยิ้มแล้วครับนี่
ครับ
อุ้ยน้องบอกไงเลย นี่ อุ้ย มันไงครับ งามๆเลย
เดี๋ยวเขาไปแต่งอีกรอบนึงครับผม
แม่น
นี่ครับสองหน่อผมใหญ่นึง
อืมแม่งจ๋อเนาะ
ตกง่ายแท้
โอ้ มาถึงขึ้นมือนะ
นะครับนอน
อุ้ย
บวบเลยเนาะ
เมนครับ อุ
อุ้ย
้ ยมันไงครับ นอนแบบไงเลย นี่ครับ
อุ้ย
อุ้ย
คุณนะ อู้ ได้ปะ
ใช่ครับนี่
เห็นเงาแล้วครับแต่ว่าก็ได้ที่เขา มันงามเลย
โอ้ย ปาด เป็นตะหวานแห้งครับนี่
โอ้ย อ่อนซ่อนหลายครับผม
นี่ครับ หมดขั้นไหม
ไปครับไปลุยกันต่อครับผม อืม
เกิดมาก็หาแต่นั่งอยู่
อืม
นะครับ
ไอ้น้อมาลามงัวสิปลาหน่อไม้
<laughs>
บ่เหลือหอดยอนหน่อไม้ครับผม
นี่ครับ
สองนอบ่
อืม งอทางไหน
กำลังแสบเลยครับนอกัน กินกับตำหุงเนาะ
แมนครับเนี่ย
กอเดียวกันครับ ต้มจิ้มแจ่ว
แมนครับ หนอนอ่อนเลยเนาะ
เห็นไหมครับมีแต่นองามๆครับผม
กำลังพอดีครับต้มกินกับแจ่ว
แม่นครับ
อย่างเนาะกระเลงกระเลงอยู่ไหนบ้าง
แถวนี้นอบ่ค่อยใหญ่เนาะบ้านเนาะ
แม่นครับเป็นนอตาเพิ่นเนาะ
หมดหลายหลายครับผม ต้องเคาะออก
จักหวานบ่หวานพี่น้องก็เบิ้งหมดนี่นะครับ
คุณบ้าทางปุ่นนอนหนึ่ง
คือกอเพิ่นบอก
เห็นบ่ เป็นไต่ไฟครับผมฝนสิมาแล้วครับ
แม่นครับ หมื่นไม่แล้ว นี่ นี่อุ้ย ขาวๆเลยครับ
ครับนอน
อืม
ครับอีกนอนหนึ่งข้างใน ออกบางใหญ่หนึ่งครับนอน
แม่นครับ โอ้
อืม
อืม เรื่องเหลืองงามๆเลยเนาะ
ครับ ไปต้มจิ้มแจ่วครับ
มันจะหนีเรื่องพอดีเนาะ
นะหมานอยู่ครับผม
มามาหันเนาะ
ครับ
อีกน้อยนึงครับ
มืดมืดเลยครับจนได้เปิดไฟ
นี่ครับ หอดเวลาเก่าเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลย
อู้แม่นยังล่ะครับเต็มกออยู่
แม่นครับ
มีแต่นองงามๆครับ
พี่อุ้ย
อุ้ยเต็มกอไม้เลยครับผม
เต็มกอไม้ <laughs> กอไผ่ นอนตอนนี้พอดีเลยครับนี่
อืม ข้างในก็มีว่ะ
ใส่ อุ้ย
มีแต่นอมุกๆครับผม
นี่ครับ นี่นะครับเอาไปต้มกินกับแจ่วกะปิโอ้ย หวานหวานครับนี่
โอ้ยกอเดียวครับผม
แม่น หมดก็ได้หลายครับ พูดครับ
เสียมกับบ่ได้มาครับมื้อนี้
แม่น
เอามีดขุดเอาแทน
เช้าเตรียมของแล้วก็ลืมเนาะ
ครับ นี่ครับอีกหนอนึงต้องเคาะเด้อครับผมหมดหลายหลายครับใน
แม่น
หน่อไม้
หน่อไม้หวานคักครับนี่
ครับผม
ข้างหลังบาต้นก็มีได้ป่ะ
หน่องามแฮง
สี่ครับ
ได้บ่เนี่ย
ได้
ผลครับทางผลอีกหนอนึง เป็นหยังล่ะบ่าวต้น คือถ่วงคักถ่วงแน่แท้
นี่หัน นี่หันสองเหมือนครับที่พุ่นก็มีอีก พุ่นก็มีมือนี่สองนี่สามมาพุ่น
โอ้ยครับก่อนนี่สามหนอครับ
หนึ่งสองสามนอครับ
ครับ แต่งไปน้ำครับผม
อืม
หมดขั้นหลายหลายครับผม
เงี้ยครับ
อีกปะ
เบิดแล้วครับ
นี่ครับอีกนอนหนึ่ง หมดขั้น แล่นหนี้ดงเห็ดหมดขั้นครับผม
แมนครับหลายหลาย
กำลังจะว่าเห็ดขั้น
เห็ดขั้น
นี่ครับมากลายนี่
สองกอมาหันครับ ดีครับ
ดูนะอู้ย ปุ่นเบิ่งครับหมดขั้น เต็มเลย
แม่โอ้หลายหลายครับหมดขั้น
ตัวสองบาวเท่ไว้ครับ
ก็ได้ได้
ยังมานักเจ้าของ
แมนครับ
ได้หลายเติบอยู่ครับมื้อนี้
อยู่ในกระสอบก็มีเนาะ
แมนครับ มีแต่หน่อใหญ่ๆ บางปลาเพิ่น กะนอน้อยเนาะพี่น้องมันเข้าไปหาครับผม
แมน หน่อหน่อยแต่กระแสบเลยครับพี่น้อง
ครับผม ไปมันๆครับผมมื้อนี้
เต็มถุงครับ
ครับ นี่ครับผลงานของสองบาวครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้บ่หลายปานใดเนาะ
แมนครับ
ครับแต่ว่า
แกบ่ทันแล้วเนาะ
ครับผม
แมน
คุณครับแกะมาในแล้วก็มีครับผม
<laughs> ยังบ่หลายครับ
ครับ นอใหญ่นออวบคักขนาดครับผม
แมนนอนใหญ่นอนอวบครับตัวนี้
พันแกะออกแล้วพันงามเด้ครับผม
แมนงามงามเป็นตะนายครับ
โอ้ยใส่ละเป็นตะนายบ่
<laughs> งามค่ะงามแน่
งามแห้งเนาะ
นายเด้อ
<laughs> โอ้ยสะอ่อนหลายครับพี่น้องครับผม
<laughs> แมน
มื้อนี้ก็สิได้บ่หลายส่ำเมื่อวานครับผม
ครับผม
คน
นี่แหละครับ
นี่ก็
มาหาหลายมื้อนี้วันเสาร์เนาะ
คนมาหาหลาย
แม่นครับ
แมน
ผลครับห้องเอเน็ตครับผมเพิ่นได้หลายกว่าสองเบา เพิ่นเอาเสียมานำเพิ่นก็ซับเอาครับผมสองเบาบ่ได้เอามาลืมเอามาครับผม นี่แหละครับคลิปมื้อนี้ครับผมสองเบาก็สิ ลากลับบ้านครับผม ผลงาน ก็สิล้างให้เรียบร้อยครับผม ครับบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นขอขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ร่วมเดินทางกับสองบ่าวครับผม
แมนครับสำหรับคลิปนี้บ่าวก็มีอย่างไรครับนอกจากคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์ด้วยครับพี่น้องขันมีพี่น้องที่สูงมีสองบาทได้นี้ครับผม
ครับผม
นะครับผลงานทำมันนี้ มันจะนองงามๆเนาะ
ครับขาวๆเลยครับผม
แมนครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบาทก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่บรุษความอื่นสองบาทพาไปใส่ครับผม
ครับ
พักหน่อยๆพักนานๆครับอย่าลืมนะครับพี่น้อง กดกระดิ่งครับหมองนี่ครับหมองนี่
ครับ
เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากสองบาวครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นบ่าวพุ่มขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับเอ้ยไอ้
สวัสดีจ้า
อ่า ไอ้ใช่กับว่าสบายครับวันนี้เพิ่นปวดปวดฟันครับปวดแขว อ่ะกลับบ้านครับผม